ซื้อเลย
เลยใช่ไหม
เลย
ต้องซื้อเลย
ก็ซื้อเลย เอ่อ ถ้ามีตังค์ก็คงไม่ได้เป็นพนักงาน
ยังไงก็ service ทุกคนให้เท่ากันอยู่นะครับ
ก็อาจจะเดินออกเลยเพราะแบบรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำ
วันหนึ่งเราไปเข้าช็อปแบรนด์เนมแล้วอยู่ดีแบบโดนพนักงานแบบเหยียดด้วยสายตาและคำพูดอย่างเงี้ยเราจะจัดการยังไง
ซื้อเลย
เลยใช่ไหม
เลย
ต้องซื้อเลย
ก็ซื้อเลย
สองใบ
สองใบแปดหมื่น
ซื้อเลย
แปดหมื่นไปเลย
เคยโดนแบบมองหางตาไป
ก็แบบนี้เลย
เขามองไง มองงั้นเลยเหรอ
แบบนี้มีมี
คนที่แบบได้ทำงานอยู่ช็อปแบรนด์เนมแต่ชอบแบบเหยียดคนอื่นที่รูปลักษณ์ภายนอก
เอ่อ ถ้ามีตังค์ก็คงไม่ได้เป็นพนักงาน
ยังไงก็ service ทุกคนให้เท่ากันอยู่นะครับ
ช็อปช็อปหนึ่ง
เคยเข้าอยู่ shop shop หนึ่งไปกับเพื่อนแล้วก็คือเพื่อนเป็นคนไปซื้อค่ะพนักงานก็คือมีการ treat แค่คนเดียวก็คือคนที่คนเป็นที่เป็นคนซื้อก็คือเพื่อนอย่างน้อยก็ควรมีการบริการที่ดีทั้งทั้งคู่ไม่ใช่แค่ว่า บริการเฉพาะคนที่ซื้อคนเดียว
ก็ผมจะถามตัวเองก่อนว่ายังอยากซื้อของในร้านนั้นอยู่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าแบบผมไม่ได้สนใจมากแค่มาดูเล่นๆก็อาจจะเดินออกเลยเพราะแบบรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำ
ถ้าสมมติว่าพนักงานเขามีการมองหรือว่าดูถูกก็คงเดินออก
อยากให้ดูแลทุกๆคนที่เป็นลูกค้าเข้ามาครับไม่อยากให้แบบว่ามองเขาที่ภายนอกอย่างเดียวครับผม
อยากให้มองคนแค่ที่เขาเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ว่ามองแค่ภายนอกว่าเขาจะมีเงินหรือไม่มีเงิน
แต่ถ้ามาร้านเราร้านเราทุกคนดูแลดีเท่ากันหมดครับ Bagnifique Brandname